เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ นางอารีกับนายอนันต์เนี่ย แต่งงานอยู่กินกันมาสิบห้าปี มีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งชื่อเอ เอนี่อายุสิบสี่แล้ว เอไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าเกิดมาขาลีบข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งก็กุดด้วน พ่อแม่ไม่มีเวลารับส่งไปมาลำบาก จบป หกก็ออกมาอยู่บ้าน ช่วยแม่ร้อยมาลัย ส่วนนายอนันต์ผู้พ่อก็เป็นลูกจ้างโรงงานมีรถเครื่องกลางใหม่กลางเก่าคันหนึ่งไว้ขี่ไปทำงาน อารีผู้เป็นแม่ก็ขายพวงมาลัยอยู่ปากซอย ทั้งหมดก็พักอยู่บ้านไม้ของพ่อกับแม่ของนางอารีที่สภาพยังดีไม่ผุพัง ส่วนนายอนันต์นี่เป็นคนอีสานพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด ตอนที่เอยังเล็กอยู่ตากับยายก็ช่วยเลี้ยงจนอายุได้เจ็ดขวบ ตากับยายไปกับรถพระป่าไปทำบุญรถเกิดคว่ำมีคนตายนับสิบ รวมทั้งตายายของเอด้วย เมื่อเออายุเข้าสิบสี่ปี นายอนันต์ก็ถูกรถสิบล้อเฉี่ยวชนแล้วหนี นายอนันต์ตายคาที่จับคนชนไม่ได้ มันก็ทำให้อารีนี่เสียใจมากกว่าพ่อแม่พี่น้องของนายอนันต์จะมาถึงก็สวดไปคืนหนึ่งแล้ว เอน่ะร้องไห้ตลอดเวลาอารีก็สงสารลูก พ่อแม่ของนายอนันต์ก็สงสารหลานพิการก็จะขอให้ไปอยู่กับปู่กับย่า แต่อารีไม่ให้บอกว่าอยู่กันมาไม่เคยห่างกันทำใจไม่ได้ที่จะให้ลูกไปอยู่ต่างจังหวัด เมื่อเสร็จงานศพของนายอนันต์บ้านก็ดูเงียบ แต่เอก็บอกแม่ว่าหนูจะคิดว่าพ่อไปทำงานพ่อยังอยู่กับเรา เสร็จแล้วเอก็เอาเสื้อพ่อมากอด อารีก็สงสารลูกมากก็หยุดขายพวงมาลัยไปสิบกว่าวัน เสร็จแล้วก็ต้องทำใจลุกขึ้นสู้เพื่อจะได้เก็บเงินไว้ให้ลูกที่พิการ ต้องนั่งถัดไปเดินไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรผัวก็มาตายจาก แต่ก็ยังดีที่มีเงินประกันสังคมจากโรงงานมาช่วยในงานศพของอนันต์ และเพื่อนๆก็ลงขันมาช่วยเป็นหมื่น พ่อแม่ของอนันต์ก็ยากจนพี่น้องก็หาเช้ากินค่ำไม่มีเงินจะช่วยมีค่ารถมาหาก็นับว่าบุญแล้ว อารีก็พยายามให้ความรักต่อลูกมากขึ้นเพราะว่ามีแต่แม่คนเดียว เอเป็นเด็กหน้าตาน่ารักเสียดายที่พิการ อารีจะสั่งเอให้ปิดบ้านให้ดีตอนแม่ไม่อยู่ เอก็ใส่ได้แต่กลอนข้างล่างกลอนบนนะเอื้อมไม่ถึง ยังดีที่นายอนันต์ผู้พ่อเนี่ยทำกลอนเอาไว้ตรงกลางอีกอันมันก็เลยแน่นหนาขึ้น สองทุ่มอารีก็เข้าบ้านพร้อมกับซื้อกับข้าวมาเอก็จะเสียบหม้อข้าวไว้รอ ตีห้าก็จะรีบไปซื้อดอกไม้มาช่วยกันร้อย บ่ายสามก็ไปขาย ขายไปเลิกเอาสองทุ่ม แต่อยู่ได้ไม่นานก็มีหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยที่อายุอ่อนกว่านี่มาจีบอารี มาคอยรับคอยส่ง มันก็ทำให้อารีใจอ่อนเสร็จแล้วก็ตกลงปลงใจที่จะอยู่ด้วยกัน เจ้าหนุ่มคนนี้เป็นคนต่างจังหวัดมาเช่าวินที่นี่ทำมาหากินเช่าบ้านอยู่ชื่อนายสุทัศน์ เมื่อตัดสินใจจะมีผัวใหม่อารีก็ให้สุทัศน์ย้ายจากห้องเช่ามาอยู่ที่บ้านตัว สุทัศน์ก็ดีใจรีบเข้ามาอยู่ อารีก็บอกเอ้ให้ไหว้สุทัศน์ก็บอกว่านี่แฟนใหม่แม่เขาจะมาอยู่ด้วยช่วยทำมาหากินบ้างจะได้ไม่เหงา เอ้ก็ไหว้แบบไม่เต็มใจ เอ้ก็บอกว่าแม่ พ่อตายยังไม่ถึงสามเดือนเลยแม่จะเอาคนอื่นมาแทนที่พ่อแล้วเหรอ อารีก็บอกว่าเราอยู่กันแค่สองคนนะมันไม่ค่อยปลอดภัยให้น้าเข้ามาอยู่ด้วยนะดีแล้วหนูก็อย่าคิดมากเลยนะ สุทัศน์ก็บอกว่าน้าขออยู่ด้วยคนนะ น้าจะขยันทำงานเพื่อแม่แล้วก็หนูนะ สายตาของนายสุทัศน์ก็มองเอด้วยสายตาที่กรุ้มกริ่มชอบกล เอก็รู้สึกไม่ชอบขี้หน้าพ่อเลี้ยงเอาเสียเลย สุทัศน์อยู่กับอารีเป็นเดือนแต่ไม่เคยหยิบยื่นเงินให้อารีเลยจะกินจะอยู่ก็เงินของอารีทั้งนั้นอารีก็เลยถามว่าสุทัศน์เดือนนี้ได้เงินเท่าไหร่ สุทัศน์ก็บอกว่าได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือหรอกต้องส่งให้แม่ใช้หนี้ธกสอ้าวมีหนี้ด้วยเหรอไม่เห็นบอกกันเลย ก็บอกไปก็แค่นั้นนะใครจะมาช่วยผม ขนาดเหล้าบุหรี่ผมไม่ยุ่งนะยังไม่มีเงินเก็บเลยอารีก็พยักหน้ารับรู้ ก็รู้สึกสงสารสุทัศน์ที่เป็นลูกกตัญญูก็คิดว่า เมื่อหมดหนี้แล้วเดี๋ยวสุทัศน์ก็คงจะเอาเงินมาให้ตัวบ้าง อารีก็ทั้งรักทั้งหลงสุทัศน์มากจนไม่ค่อยจะสนใจเอ้ลูกสาวเท่าไหร่ เอ้ก็มองออกว่าแม่น่ะรักผัวใหม่มากแล้วก็อาจจะมากกว่าพ่อซะอีก เพราะว่ามื้อเย็นเนี่ยเอ้ต้องหิ้วท้องรอรอกินข้าวพร้อมสุทัศน์เพราะว่าแม่บอกให้รอกินพร้อมกัน สุทัศน์น่ะเข้าบ้านสามทุ่มทุกวัน บางครั้งเอ้ก็หิว ก็ทอดไข่เจียวไข่ดาวกินก่อน อารีก็จะบ่นว่าซื้อกับข้าวมันตั้งสามอย่างก็กินข้าวซะก่อนนะกลับมันก็เหลือ สุทัศน์ก็บอกว่าเหลือก็อุ่นกินเช้าก็ได้นี่ใส่ตู้เย็นไว้พี่จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวตอนเช้าผมก็ไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่แล้วแค่กาแฟแก้วเดียวก็อยู่ถึงเที่ยง ตอนเช้าเนี่ยแม่จะรีบลุกมาต้มน้ำชงกาแฟให้สุทัศน์ทุกวัน เสร็จแล้วถึงจะออกไปซื้อดอกไม้กับสุทัศน์ มื้อเช้าสองแม่ลูกก็กินกับข้าวที่เหลือจากมื้อเมื่อเย็นวานปกติแล้วแม่จะซื้อกับข้าวจากตลาดมาสองถุงทุกเช้าก็จะกินกันถึงเที่ยง แต่ระยะนี้แม่ซื้อกับข้าวตอนเย็นสามอย่างแม่บอกว่าอยากจะให้สุทัศน์เขากินกับข้าวบำรุงร่างกาย เขาขับรถตากแดดตากลมทั้งวัน และสุทัศน์ก็บอกว่ากินกับข้าวแค่สองอย่างนะกินไม่ลง แถมกลางคืนห้องแม่ต้องเปิดพัดลมสองตัว เพราะว่าในสุทัศน์ในขี้ร้อนต้องเปิดพัดลมจ่อทั้งคืนค่าไฟก็เพิ่มมากกว่าตอนที่พ่ออยู่ พ่อนั้นไม่กินกาแฟเสื้อผ้าพ่อจะซักเองไม่เคยให้ลูกเมียซักวันอาทิตย์ก็รีดผ้าเอง แต่ว่าตอนนี้เอต้องซักผ้าให้นายสุทัศน์ด้วย ด้วยรูปร่างที่มีแค่ครึ่งตัวเอซักแล้วก็ตากกับราวที่แม่ทำไว้เตี้ยๆเอก็รู้สึกเหนื่อย กับข้าวเที่ยงก็ไม่มีอะไรนอกจากไข่ อารีไม่ได้สนใจที่จะซื้อไว้เผื่อเอกินตอนเที่ยง แถมบ่นว่าต้องประหยัดพักเนี้ยรายได้น่ะลดลง เอเคยถามแม่ว่า อ้าวแล้วน้าทัศน์เขาไม่ให้เงินแม่บ้างเหรอ อารีก็บอกว่าน้าเขามีภาระทางบ้านเดี๋ยวรอสักหน่อยก็คงให้ เอนะเบื่อที่จะต้องซักเสื้อผ้าให้สุทัศน์แม้แต่กางเกงในสุทัศน์ก็ไม่ซักเอง อยู่มาวันหนึ่งสุทัศน์ก็บอกกับอารีว่ากลุ้มใจพายุมาหลังคาบ้านแม่นี่พัง เงินไม่พอส่งเป็นค่าซ่อมแซม อารีก็สงสารสุทัศน์ก็เลยเอาสร้อยคอหนักบาทหนึ่งที่นายนันซื้อให้พร้อมแหวนที่อารีใส่ประจำอีกวงหนึ่ง อารีก็ให้สุทัศน์ขายสร้อยเพื่อส่งเงินให้ทางบ้าน เอนะนั่งน้ำตาไหลรีบถัดเข้าห้องเสียดายสร้อยที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของพ่อ แม่น่าจะจำนำไว้ก่อนมีเงินแล้วค่อยไปถ่ายออกมา แต่แม่กลับขายเลยบอกว่าขี้เกียจส่งดอก ต่อมาสุทัศน์เป็นไข้อารีก็ตกใจที่สุทัศน์บอกว่าปวดหัวมาก อารีก็เลยว่าจะหยุดขายของจะพาสุทัศน์ไปหาหมอ แต่สุทัศน์ก็บอกว่าขอแค่ยาแก้ปวดก็พอแล้วก็ไม่ต้องหยุดขายของ อารีก็ตามใจกลับจากซื้อดอกไม้ก็ซื้อกับข้าวซื้อขนมผลไม้มาเพียบ บอกให้สุทัศน์กินเยอะๆจะได้หายป่วยเร็วๆเอ๊ก็รู้สึกน้อยใจที่เห็นแม่เอาใจสุทัศน์จนน่าเกลียดโดยไม่สนใจลูก พออารีไปขายพวงมาลัย สุทัศน์ก็เรียกเอบอกให้มาช่วยบีบขมับให้หน่อยปวดหัวมาก เอก็ลังเล แต่นายสุทัศน์ก็ร้องโอดโอยอย่างทรมานสุทัศน์ก็ร้องเรียกให้ช่วยด้วย เอก็เลยถัดเข้าไปหาสุทัศน์เขานอนอยู่บนเตียง เอก็บอกว่าหนูคงขึ้นไปบนเตียงลำบากสุทัศน์ก็บอกว่าอืมเอามามาขยับมานะน้าช่วยดึงส่งมือมา เอก็นั่งงงอยู่ข้างเตียงไม่ส่งมือให้ในใจก็คิดว่า บอกว่าปวดหัวเหมือนจะตายยังมีแรงลุกขึ้นมาฉุดเอขึ้นเตียงด้วยเหรอ แต่ยังไม่ทันตั้งตัวในสุทัศน์ก็อุ้มร่างของเอขึ้นบนเตียงแล้วก็ปลุกปล้ำ เอก็ร้องให้คนช่วยสุทัศน์ก็ต่อยท้องน้อยไปสี่ห้าครั้งจนเอจุกร้องไม่ออก ทางด้านอารีฝากร้านกับ ร้านน้ำแข็งใสเขาบอกจะเข้าบ้านไปดูสุทัศน์สักหน่อยจะเอายาชุดไปให้เขา อ่าเขาบอกว่ากินชุดเดียวก็หายปวดหัว เมื่ออารีขึ้นไปบนบ้านก็ไม่เห็นเออ่าอารีก็เปิดประตูห้องไปหาสุทัศน์ ประตูไม่ได้ล็อกเห็นภาพเอนอนร้องไห้ร่างเปลือยเปล่า นายสุทัศน์นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวนอนอยู่ข้างๆอารีน่ะร้องลั่น นี่มันอะไรกันเนี่ยสุทัศน์ ทำแบบนี้ได้ไงสุทัศน์ก็ตกใจรีบบอกก็เอมันเข้ามาให้ท่านะใครจะอดใจไหวผมยังหนุ่มนะพี่ เอก็ร้องไห้บอกไม่จริงอารีกระชากเอขึ้นมาตบหน้าอย่างแรงอีลูกเลวอีง่อยเดี๋ยวฉันจะทิ้งแกไปขอทานข้างถนนนี่อีร่าน อารีโกรธจัดมือไม้สั่น สุทัศน์ก็รีบเข้ามากอดอารีผมขอโทษนะพี่ผมรักพี่แต่เอ๊มันยั่วผมผมก็เลยหน้ามืดตามัวไปชั่วขณะ ยกโทษให้ผมนะอย่าเอาเรื่องเลยผมรักพี่นะอารีนะร้องไห้โฮ ต่อไปนี้เราจะอยู่กันได้ยังไงแม่กับลูกมีผัวคนเดียวกันสุทัศน์ก็บอกอยู่ตามปกตินั่นแหละผมจะไม่ทำแบบนี้อีกอะผมรักพี่นะ อารีก็ทรุดลงนั่งบนเตียงไม่รู้ว่าเอน่ะออกไปจากห้องตอนไหน เอน่ะเสียใจที่แม่เชื่อผัวแล้วตบตีด่าทอตนซึ่งเป็นลูก เอก็เลยเอามีดทำครัวปลายแหลมเข้าไปในห้องน้ำ แล้วจ้วงแทงตัวเองที่ลิ้นปี่อย่างแรง ส่วนนายสุทัศน์ก็กอดอารีปลอบประโลมอยู่เกือบชั่วโมงจนรู้สึกว่าอารีน่ะเริ่มใจอ่อน สุทัศน์ก็บอกว่าเพื่อตัดปัญหาเดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่ห้องเช่าแบบเก่าอารีก็น้ำตานองหน้าบอกว่าก็อยู่ที่นี่แหละ ขอเพียงอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกไม่งั้นพี่เอาเธอติดคุกแน่ๆ ไปอาบน้ำซะแล้วเดี๋ยวไปเก็บมาลัยลงถังเดี๋ยวพี่ขอทำใจก่อน นายสุทัศน์ก็ยิ้มออกไป รีบไปอาบน้ำแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยถูกปิดจากด้านใน สุทัศน์ก็เดินกลับมาบอกว่าเอ้คงจะอยู่ในห้องน้ำก็รออีกพักหนึ่งไปดูใหม่เอ้ก็ยังอยู่ในห้อง คราวนี้สุทัศน์ก็ทุบประตูเรียกเอ้ว่าทำธุระเสร็จหรือยังนะจะอาบน้ำ เงียบไม่มีเสียงตอบ สุทัศน์ก็เรียกซ้ำซ้ำอารีก็เลยมาเรียกออกมาได้แล้วเอ้ แม่ยกโทษให้แล้วแม่ไม่โกรธแล้วเงียบ ทั้งสองก็เลยพังประตูเข้าไป อารีในชักจะโมโหที่ลูกดื้อด้าน แต่เมื่อเห็นภาพของเอที่มีมีดปักตรงใกล้ลิ้นปี่เลือดทะลักออกมา ท่อนล่างก็มีผ้าขนหนูนุ่งปิดไว้ อารีสติแตกร้องกรีดลั่นบ้านจนคนที่อยู่ใกล้กันสองหลังซึ่งสนิทสนมกันวิ่งขึ้นมาดู ก็ต้องตกใจต่อภาพที่เห็นแล้วถามว่าทำไมเอถึงทำแบบนี้ อารีก็บอกไม่รู้เสร็จแล้วก็กอดเอไว้ ส่วนสุทัศน์ก็ตีเนียนบอกว่าคงจะน้อยใจที่ตัวเองพิการละมั้ง เมื่อมีคนแจ้งตำรวจและมูลนิธิก็ได้เอาศพเอไปชันสูตรอย่างละเอียด ผลออกมาว่าเอถูกทำร้ายจนหน้าท้องเขียวช้ำแล้วก็พบคราบอสุจิ ก็เลยแจ้งมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจ อารีกับสุทัศน์ก็ถูกพาตัวไปสอบสวน สุทัศน์จำนนต่อหลักฐานถูกเค้นจนรับสารภาพจนหมด แต่ก็กันอารีไว้ว่าอารีนะไม่รู้เรื่องนี้อารีมาเจอตอนเอตายแล้ว อารีนั้นพอรู้ว่าเอถูกทำร้ายก็รู้ว่าเอไม่ได้ให้ท่าแต่ว่าถูกนายสุทัศน์ใช้กำลัง อารีก็เสียใจมากเล่าความจริงให้ตำรวจฟัง และที่เจ็บไปกว่านั้นก็คือสุทัศน์บอกว่าตัวเขาน่ะมีลูกเมียอยู่ต่างจังหวัดลูกเขาได้ขวบกว่าแล้วกำลังเก็บเงินปลูกบ้าน สุทัศน์ก็ขอให้ตำรวจช่วยเอากระดาษดินสอมาให้เขียนจดหมายไปถึงเมียที่บ้าน อารีนี่เหมือนมีไฟมาแผดเผาในหัวอก ภาพที่ตนคลอดลูกมาภาพที่เคยอุ้มชูเออย่างรักสุดหัวใจ ภาพที่ตัวกับนายอนันต์ร้องไห้ที่เห็นลูกพิการ เสียงที่อนันต์บอกว่าจะเลี้ยงดูลูกด้วยความรักจะไม่ขอมีลูกใหม่แล้วก็จะรักลูกคนนี้เพียงคนเดียวถึงจะจนก็จะอดออมไว้ให้ลูก อารีก็เคยคิดแบบนั้นแล้วก็ตั้งใจ แต่เมื่อพบผู้ชายคนใหม่กลับลืมสิ้นแม้แต่ความรักลูก ตัวต่างหากที่ร่านไม่น่าจะไปด่าเอ้เลย อารีไม่เหลือใครแล้วเพื่อนบ้านก็คอยปลอบใจให้กำลังใจช่วยกันจัดงานศพจนเผาเสร็จเรียบร้อย อารีก็หายไปจนทุกวันนี้ก็ไม่มีใครได้ข่าวคราว บ้านก็รกร้างถูกทิ้งมานานจนไม้เลื้อยขึ้นปกคลุมดูวังเวงในยามค่ำคืน บางครั้งคนเดินผ่านหรือว่าขับรถเครื่องผ่านยามค่ำคืนก็จะได้กลิ่นหอมของดอกมะลิซ้อนโชยมาจากบ้านของอารีอยู่บ่อยครั้ง ผู้คนก็หวาดกลัวแต่มันเป็นทางผ่านก็จำเป็นต้องผ่าน หลายคนที่มีผัวใหม่แล้วก็รักหลงผัวจนไม่ลืมหูลืมตา เรื่องนี้ก็ขอให้เป็นบทเรียนสอนใจผู้ที่หลงไหลในกามหลงผู้ชายจนลืมลูกลืมทุกอย่าง ขอให้หันมาทำตัวสมัยไม่งั้นคุณก็อาจจะเป็นแบบอารีกับเอก็เป็นได้ครับ ตาชดกับยายแสเนี่ย เป็นสองผัวเมียที่หาเช้ากินค่ำมาตลอด มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อสมศรีสมศรีนี่มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าชีวิตคู่ของสมศรีนี่ไม่มีความสุขเพราะว่าผัวนี่กินเหล้าทุกเย็น รับจ้างมาได้ก็น้อยครั้งที่จะหยิบยื่นเงินให้เมีย มีแต่ซื้อข้าวสารมาครั้งละสองกิโลกับไข่สี่ห้าลูก นอกจากว่าวันไหนไม่ได้ไปรับจ้างก็พอจะมีปลามีกบมีอึ่งกินกับเขาบ้างเพราะว่าออกไปหา สมศรีก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าลูกแค่สามสี่เดือน แถมยังเป็นลูกแฝดอีกเป็นแฝดผู้ชาย สมศรีก็ผอมแห้งเพราะว่าให้นมลูกกิน อดอดอยากอยากกันทั้งแม่ทั้งลูก ผัวก็ไม่ค่อยเอาใจใส่เย็นมานี่ขอให้มีเหล้าขาวกินสักครึ่งขวดก็พอใจแล้ว เย็นวันนี้สมศรีรอผัวจนค่ำก็ไม่เอาข้าวสารมาให้หุงกิน ข้าวในถังก็หมด ก็บอกตั้งแต่เช้าแล้วว่าข้าวเนี่ยมีแค่มื้อเช้าอ่าเย็นเบิกเงินแล้วค่อยซื้อข้าวสารมาให้ก่อนแล้วจะไปกินเหล้าก็ไม่ว่า แต่นี่ปล่อยให้สมศรีหิวจนตาลาย สมศรีก็เลยต้องกระเตงลูกเดินไปบ้านพ่อแม่ที่อยู่ห่างกันประมาณสักสองกิโล ยายแสเห็นลูกมาสมืดก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่มาทำไมมืดมืดค่ำค่ำเนี่ยทะเลาะกับผัวมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ เปล่าจ้ะแม่ ฉันหิวข้าวจนจะเป็นลมตาย ป่านเนี้ยมันยังไม่กลับบ้านซื้อข้าวมาให้เลยอ่ะ พ่อก็บอกว่าตายแล้ว ข้าวที่นึ่งไว้ก็หมดละเออเดี๋ยวแช่ข้าวนี่จะนึ่งให้กินนะทันไหมเนี่ยแม่ก็บอกว่าเอานึ่งเลยเอาน้ำพรมๆลงไปก็คงพอกินได้ฮะมีแกงอีลอกเหลืออยู่หน่อยก็แจ่วบองอีลอกก็คือพืชชนิดหนึ่งที่คนอีสานชอบเอามาลอกเปลือก แล้วก็เอามาต้มมาแกงใส่น้ำปลาร้า สมศรีก็ทนหิวอยู่พักใหญ่ถึงได้กินอย่างหิวโหย แม่ก็ทอดเขียดตากแห้งให้อีกจานหนึ่งสมศรีกินหมดทั้งแกงทั้งเขียดตาชดก็บอกว่า ไอ้ทันนี่มันปล่อยให้เมียอดอยากขนาดนี้เลยเหรอวะ ดูเสื้อผ้าก็เก่าเก่าหลานก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เขาว่าเอ็งเลิกกับมันเถอะไปหาอยู่หากินที่อื่นจะดีกว่า เนี่ยยายซับเขาเป็นนายหน้าหาผู้หญิงไปทำงาน เห็นอีบัวลอยมันกลับบ้านทีมีเงินมาให้พ่อมันเป็นฟ่อน บ้านเขาน่ะมีโทรทัศน์ดูมีพัดลมใช้ ยายแสก็บอกใช่ใช่ ตอนนี้พ่อแม่อีบัวลอยมันไม่ได้ทำงานทำการอะไรข้าวปลาก็มีกินเต็มที่หาแต่กลับเอา นี่เขาว่าพี่สาวมันก็จะไปทำงานอีกคน ผัวมันจะดูลูกเอง แม่ว่าเอ็งหนีมันไปเถอะลูกเอ็งเอาลูกมาให้แม่กับพ่อดูให้ เดี๋ยวจะเอาบ้านกับที่เข้าธกสเป็นค่านายหน้าค่านม ยายทรัพย์เขาเก็บหัวละแปดพันส่งถึงที่ทำงานเลย แม่ว่าจะกู้สักสองหมื่นแล้วเอ็งเอาไปหมื่นหนึ่งเก็บไว้ใช้สองพันที่เหลือจากจ่ายค่านายหน้านะส่วนอีกหมื่นเนี่ยแม่จะเอาไปซื้อนมกับเสื้อผ้าให้ลูกเองเป็นทุนซื้อกินกว่าเองจะได้เงินเดือนส่งมานะเออ พรุ่งนี้จะให้พ่อเองไปเดินเรื่องกู้คงจะรอไม่นานนะ ที่ห้าไร่ตามบ้านนอกก็คงพอได้ละมั้งแค่สองหมื่น คืนนี้เองก็นอนที่บ้านแม่นี่แหละเช้าค่อยกลับ สมศรีก็บอกว่าไม่ได้หรอกแม่เดี๋ยวเช้าฉันต้องนึ่งข้าวห่อให้ผัวไปกินที่ทำงาน แล้วเผื่อมันซื้อข้าวมาก็จะได้แช่ไว้นึ่งตอนเช้ายายแสก็เลยบอกว่าตา เราไปส่งลูกกับหลานกันเออเวรกรรมอะไรของมันนักหนาวะ นี่ละมีผัวแล้วไม่ดูให้ดีหนีตามกันไปก็อดอดอยากอยาก เออยายแสก็ถอนใจ เมื่อมาถึงบ้านสมศรีก็เห็นนายทันผู้สามีนี่นั่งหน้างอเชียว พอเห็นหน้าเมียก็เปิดฉากด่าโดยไม่เกรงใจพ่อตาแม่ยาย มึงไปแรดที่ไหนมาวะฮะ ข้าวปลาไม่เตรียมหุงหา กูอุตส่าห์ซื้อข้าวมานะกูหิวนะเว้ย สมศรีก็บอกจะพูดอะไรก็เกรงใจพ่อกับแม่ฉันมั่งนะพี่เกรงใจทำไมวะ พ่อตาแม่ยายจนๆนะกูไม่ตบหัวเอาก็นับว่าบุญแล้ว ตาชดก็บอกเฮ้ยนี่มันจะมากไปแล้วนะไอ้ทัน มึงรวยนักเหรอถึงปล่อยให้ลูกเมียอดขนาดนี้ไอ้นี่เมาแล้วไม่รู้เรื่อง สมศรีก็รีบห้ามและให้พ่อแม่กลับไป ยายแสก็บอกว่ามึงทำตัวแบบเนี้ยสักวันหนึ่งน้ำตาจะเช็ดหัวเข่านะไอ้ลูกเขยเวร จะน้ำตาเช็ดหัวเข่าเรื่องอะไร พ่อกับแม่จะตายหรือไงถึงจะต้องน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล ถึงตายฉันก็ไม่ร้องไห้หรอกจะกินเหล้าฉลองเลยล่ะ ตาชดก็บอกกลับเถอะยาย เดี๋ยวอดใจไม่ได้ไม่มันก็ฆ่าต้องตายไปข้างนึง เมื่อสองตายายกลับไป นายทันก็ตบหัวสมศรีอย่างแรงทั้งที่สมศรีอุ้มลูกอยู่ สมศรีน้ำตาร่วงพาลูกเข้านอนไม่หุงข้าวให้ผัวกินนายทันก็นอนเมาหลับอยู่นอกมุ้ง บนด่าจนกระทั่งหลับไป สมศรีเริ่มตัดใจจากผัวได้ ขืนอยู่ต่อไปลูกก็คงไม่มีอนาคตแน่ ตอนแรกไม่เคยคิดแต่เมื่อพ่อแม่ชี้ช่องทางให้สมศรีก็คิดได้ มองเห็นช่องทางที่จะหาเงินถึงจะรู้ว่าเป็นงานอะไรแต่ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ ตนเองก็อายุแค่สิบเก้ายังหาเงินได้อีกหลายปี สมศรีรอเวลาที่พ่อจะกู้เงินได้ เสร็จแล้วไม่นาน พ่อก็วิ่งเต้นกู้เงินได้ เมื่อนายทันออกไปรับจ้างลอกปอตาชดก็มารับสมศรีให้ไปกับนางทรัพย์ นายทันกลับมาบ้านไม่เจอลูกเมียก็ไม่ได้ออกตามคิดว่าคงจะไปค้างกับพ่อกับแม่ แต่ก็อดด่าไม่ได้ ชักจะเอาใหญ่เลยอีนี่ข้าวปลาไม่หุงเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่จะเตะความเนี่ย เช้าตื่นขึ้นมาเมียก็ไม่ได้นึ่งข้าวแล้วก็ไม่ได้กลับมาด้วยโมโหมาก ก็เดินไปตามไปถามหาสมศรี ตาชดกับยายแสก็บอกข้าไม่รู้ไม่เห็นมันนี่มันเอาลูกมาฝากบอกมันจะไปธุระ ข้าก็ไม่รู้มันไปไหนอ้าวแล้วนี่มันไม่ได้อยู่กับเองเหรอ นายทันก็ชักใจคอไม่ดี แต่เหลือบเห็นว่ามีขวดนมเด็กก็เลยว่า แล้วถ้าพ่อแม่ไม่รู้แล้วทำไมถึงซื้อขวดนมซื้อนมกระป๋องมาให้ลูกฉันกินอ่ะ ยายแสก็บอกว่าก็อีสมศรีมันซื้อมาข้าไม่รู้เรื่อง นายทันก็บอกอีสมศรีมันไม่มีเงินมันจะซื้อได้ยังไง พ่อกับแม่บอกฉันมาว่าสมศรีมันไปไหนตาชดก็ว่าก็บอกแล้วข้าไม่รู้ไม่รู้จะให้บอกยังไง เดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละ ลูกมันอยู่ที่นี่นะเองกลับไปก่อนเถอะ ผ่านไปหลายวันสมศรีก็ไม่กลับนายทันเริ่มหมดหวัง ดูเหมือนพ่อตาแม่ยายจะไม่ทุกข์ร้อนก็คิดว่าสองคนเนี่ยต้องรู้เห็นเป็นใจอย่างแน่นอน ตอนแรกว่าจะแจ้งความคนหายแต่แล้วก็ไม่ได้แจ้ง วันเวลาผ่านไป นายทันก็ยิ่งดื่มเหล้า นานๆก็จะไปหาลูก สมศรีก็ส่งเงินมาทุกเดือนพ่อแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรดูแต่หลานใช้หนี้ธนาคารจนหมด ก็อยู่อย่างสุขสบายขึ้นกว่าเดิม ผ่านไปสองปีปรากฏว่านายทันเนี่ยเป็นโรคตับแข็งเสร็จแล้วก็ตาย ตอนนั้นลูกได้สองขวบกว่าแล้ว สองตายายก็ไม่คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้บอกสมศรีว่านายทันตาย จนย่างเข้าปีที่สามสมศรีกลับมาบ้านด้วยอาการป่วยเป็นไข้เรื้อรังหาเงินไม่ได้ ร่างกายซูบผอมจนผิดหูผิดตา ผมเผ้าดูแห้งเฉาเหมือนกระสังข้าวที่ตายคานา ผิวหนังก็เป็นจุดกระดำกระด่าง ตาชดก็พาลูกไปหาหมอต้องการจะให้หายจะได้กลับไปหาเงินต่อ แต่หมอบอกว่าสมศรีเป็นโรคเอดส์ไม่มีทางรักษา ปอดก็เริ่มไม่ดีมีวัณโรคเข้าแทรกซ้อน ตาชดตกใจแล้วก็กลัวจะติดโรคจากลูกกลับมาบ้านก็บอกยายแส ทั้งคู่ก็เลยให้สมศรีนอนใต้ถุน ความที่รักลูกยายแสก็คอยป้อนน้ำป้อนข้าวสมศรีก็น้ำตาคลอ รู้ตัวว่าจะอยู่ได้ไม่นานก็ห่วงลูก บอกกับพ่อกับแม่ แม่พ่อแม่อย่ากีดกันไม่ให้พี่ทันเขามาเจอลูกเลยนะ ถ้าหากว่าฉันตาย ลูกก็ยังมีพ่ออยู่นะ ยายแสก็ปาดน้ำตาบอกว่าไอ้ทันมันตับแข็งตายไปเป็นปีแล้ว มันกินเหล้าหนักตั้งแต่เอ็งหนีไป ข้าผิดเองที่ยุแย่ให้เอ็งหนีไปขายตัว ข้าเห็นแก่เงินทำให้ลูกติดโรคร้าย ความผิดของข้าเอง ตาชดก็บอกว่าอย่าโทษตัวเองเลยข้าก็มีส่วนผิด ต่อไปนี้เราคงต้องลำบากต้องหาเลี้ยงหลานจะต้องปลูกผักปลูกหญ้าขาย เออแล้งก็แล้ง เรามีลูกแค่คนเดียวก็ต้องมาเป็นแบบนี้ละชาวบ้านเขาก็พากันรังเกียจเขาลือกันไปทั่วแล้วว่าลูกเราน่ะเป็นเอดส์ สมศรีก็นอนร้องไห้คิดหวนไปถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะอดจะอิ่มก็จะขออยู่กับลูกกับผัวจะไม่หนีไปขายตัวจนติดโรคร้ายกลับมา ต้องทุกข์ทรมานกับโรคที่เป็นอยู่ ยิ่งดึกก็ยิ่งไอจนแสบอกแสบคอปวดหัวเป็นไข้ ไม่นานสมศรีก็สิ้นใจ ตาชดต้องเอาผ้าห่มห่อเอาเสื่อมัด เอาสมศรีใส่รถสาลี่เข็นไปวัด ไร้ผู้คนที่จะไปร่วมงาน มีแต่สัปเหร่อเท่านั้นที่รับเงินพันห้าแล้วก็ช่วยกันเอาร่างของสมศรีไปเข้าเตาเผา โยงสายสิญจน์ลงมาให้พระสวดสวดคืนเดียวก็เผา สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนในครอบครัวนี้คงจะเป็นเพราะความอยากได้อยากมีเงินโดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา ทำให้เด็กสองคนต้องเป็นกำพร้า สมศรีหญิงสาวบ้านนอกที่ซื่อจนเซ่อไม่รู้จักป้องกันตัวเองให้ดีถึงได้ติดโรคร้ายจากผู้ชายมักง่ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นมาของเรื่องทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นก็เพราะ เหล้าตัวเดียวเท่านั้นล่ะครับที่ล้างผลาญชีวิตผู้คนได้มากถึงขนาดนี้ครับ